สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็พามาชมว่าวนะคะ พี่น้องเขาวิ่งว่าวจุฬาส่วนมากจะเป็นว่าวจุฬานะเล่นหน้านี้หน้าหนาว แล้วกลางคืนเขาก็จะใส่ธนูว่าวด้วยนะคะกลางคืนก็จะดังเว่อๆเลยนะคะ นี่ค่ะคือว่าวธนูค่ะ ไอ้ว่าวจุฬาเขาใส่ธนูว่าวตอนนี้ตัวนี้ไม่ใส่นะคะ ต้องเป็นรอบดึกเขาจะใส่ จะดังทั้งคืนเลยนะคะกล่อมหลับทั้งคืนเลยโน่นอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านโน้นนะคะ ตัวนี้เห็นชัดไหม อ่ะตัวนี้จะอยู่ในด้านนี้สองตัวนะคะ ฝั่งนี้เขาเล่นสองตัว เขาจะเล่นประจำทุกปีนะคะ คนเคยเล่นเขาก็จะเล่น คนไม่เคยเล่นเขาก็จะไม่เล่น มัน ก็ไม่รู้เนาะ คนเขาชอบ คนเขาชอบเขาก็ทำเล่น โอ้ยเขาซื้อกันตัวหนึ่งแพงนะ ตัวละเจ็ดแปดร้อยตัวละพัน ตัวละพันห้าสองพันก็มี อย่างถูกๆก็ห้าร้อย คนเคยเล่นเขาก็จะเล่น คนไม่เคยเล่นเขาก็จะไม่เล่น คนชอบก็ก็จะเล่นเนาะ ดูว่าวกันนะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นว่าวจุฬานะคะ เรียกว่าว่าวจุฬา ต้องขยายนะคะ ถึงจะเห็นชัด อันนี้ไม่ไม่ได้ใส่ธนู ที่บ้านเรียกธนูนะ ธนู ธนูว่าว ตัวหนึ่งจะอยู่ด้านนี้ สองตัวนะคะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ พี่น้อง เรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ดู พระจันทร์ขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง พระจันทร์ก็ขึ้นเร็วๆวงใหญ่ด้วยนะ วันนี้มันวันที่ยี่สิบใช่ไหม ยี่สิบวันพระ อีกประมาณไม่วันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็วันพระอีกแล้วเนาะเจ็ดวันวันพระครั้งหนึ่งเนาะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะวันพระวันนี้ก็ยี่สิบห้าแล้ว ชมธรรมชาตินะคะ วันนี้ชมท้องฟ้า ชมการเล่นว่าว ว่าวจุฬา ตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้อยู่ต่ำเห็นชัดหน่อยหนึ่ง ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ